ก็ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะ เกิดเหตุสลดค่ะ ชายวัย 55 ปี ถูกช้างป่าทำร้ายเสียชีวิตในป่ามันสำปะหลังจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ท้องถิ่นเผยว่าช้างป่าหลุดโขลงออกหากิน มีพฤติกรรมดุร้ายค่ะ ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดาน วอนรัฐบาลนะคะ แก้ไขปัญหาเร่งด่วน หวั่นเกิดเหตุซ้ำเติมชีวิตประชาชนในพื้นที่ค่ะ เกิดเหตุช้างป่าทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตในพื้นที่ป่ามันสำปะหลังใกล้วัดเขาหินด่างหมู่ที่ 1 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานายทรัพย์ทวีกุลสารรี นายกองค์การบริหารท่ากระดานนะคะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านและประสานเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทหารพรานแล้วก็หน่วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่พบศพชายวัย 55 ปีค่ะ ชื่อนายชรินทร์ชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม สภาพศพนั้นน่าสลดนะคะ ร่างกายน่วมไปทั้งตัว ขาทั้งสองข้างหัก กระดูกแตก ใบหน้าและลำตัวมีรอยช้างกระทืบอย่างรุนแรง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบค่ะ ก็มีนายคำรณนะคะอายุ 38 ปี ซึ่งเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต เดินทางมาดูศพด้วยความเสียใจ นายคำรณได้ให้ข้อมูลค่ะว่าเมื่อวานนะคะเวลาประมาณ 17 นาฬิกานายชรินได้มากินข้าวที่บ้านของตนค่ะ จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านไปตามปกติ เพื่อมาหาฟืนเผาถ่านขาย แต่วันนี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกาตนเองก็ได้รับข่าวร้ายจากชาวบ้านนะคะว่านายชรินนั้นถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิต จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ก็คาดว่าช้างป่าตัวที่ก่อเหตุนั้นเป็นช้างกระเด็น ซึ่งเป็นช้างที่แยกออกมาจากโขลงใหญ่ มีนิสัยดุร้ายและอารมณ์รุนแรง ล่าสุดพบช้างตัวนี้อยู่ในป่าบริเวณบ้านกระบกเตี้ย ซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ นายทรัพย์ทวีกุลสารี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดาน ก็ได้เรียกประชุมด่วนนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาช้างป่า หลังพบว่าช้างป่าจากเขาอ่างฤาไนออกจากแนวคูกั้นช้างค่ะ มาหากินในพื้นที่เกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่ชาวบ้านเปลี่ยนจากการปลูกอ้อยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นปลูกยูคาลิปตัส ซึ่งอาจจะกระทบต่อเส้นทางหากินของช้างป่า แล้วก็วิงวอนรัฐบาลค่ะ ให้เร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างจริงจังและยั่งยืน พร้อมกับเน้นย้ำนะคะว่าปัญหานี้เป็นเรื่องสำคัญระดับชาติที่จะต้องให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ